สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังยายดอกแก้วนะคะ วันนี้พ่อควานกับแม่ควาน ก็มาเอาหญ้านะคะ เป็นหญ้าเครือนะคะ เครือหรือเถาวัลย์นะคะ ที่เกิดในสวนยางนะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะแม่ควานถ่ายให้ดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เขียวสวยแล้วก็หนามากเลยจ้า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร่องรอยที่พ่อควานตัดไปให้คุณยายกินก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่พ่อควานก็กำลังตัดนะคะ ก็ค่อนข้างจะเกี่ยวยากนิดนึงนะคะ ต้องตัดให้มันเป็นเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แม่ควานก็ถ่ายคลิปวิธีการตัดหญ้าเครือนะคะ มันก็จะมีอุปสรรคพวกกิ่งนะคะ กิ่งต้นยางนะคะ เพราะว่าหญ้าเครือก็จะเกิดปกคลุมนะคะ กิ่งต้นยางข้างล่างนะคะ เป็นหญ้าเครือที่สะอาดนะคะ ค่อนข้างสะอาดแล้วก็แห้งมากนะคะ วันนี้อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็ได้แล้วหนึ่งก้อนนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งก้อนให้คุณยาย ตอนสมัยที่พ่อควานแม่ควานแล้วก็คุณยายดอกแก้วอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ก็มาตัดหญ้าเครือแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่ภูเก็ตก็มีนะคะ ตามสวนยางนะคะ ตามสวนยางตามป่านะคะ ก็จะมีหญ้าแบบนี้นะคะ โชคดีที่แถวบ้านแม่ควานก็มีให้ได้ตัดนะคะ แต่ว่ามันก็ห่างไกลจากหมู่บ้านแม่ควานเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วพ่อควานก็จะม้วนนะคะ ม้วนให้ได้เป็นก้อน เศษไม้ก็ดึงออกนะคะ
ขอถ่ายหน่อย
เสร็จแล้วนะคะ นำมาเปิด รถให้พ่อควาน ซาเล้งคู่ใจเหมือนเดิมค่ะ ตัดยังไงก็คงจะตัดไม่หมดนะคะ เยอะมาก เสร็จแล้วก็เอาขึ้นรถไว้ก่อน เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่ อยากมาตัดนะคะ มาถามแม่ควานได้นะคะ แม่ควานก็ยินดีพามานะคะ แต่หญ้าเครือก็จะเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ ก็ให้กินวันต่อวันเพราะว่ามันเหี่ยวเร็วนะคะ ดูหนามากเลยนะคะ ให้ดูต้น ใกล้ๆนะคะ ก็ต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเถาวัลย์นะคะ เป็นขนๆนะคะ ไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียวนะคะ ช้างยายๆนี้สามารถกินได้สบายมากเลยนะคะ แต่ว่า สวนยางนี้ก็จะอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ ลึกจากถนนมากเลยนะคะ จนแม่ควานก็ อึ้งเหมือนกันนะคะว่าจะมีหญ้าเยอะขนาดนี้นะคะ อยู่ในสวนยางนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาเห็นนะคะ นี่ก็จะตัดสดๆเลยนะคะ ไปให้คุณยายนะคะ วันนี้มาตัด หญ้าเครือช้านิดนึง เพราะว่าติดภารกิจหว่านข้าวอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆช่องช้างนะคะ ช่องไหนที่สนใจอยากมาตัดหญ้าเครือนะคะ สอบถามแม่ควานได้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถเอารถยนต์นะคะ รถกระบะเข้ามาได้เลยนะคะ ถนนหนทางก็ดีนะคะ เข้ามาถึงได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตไปช่วยพ่อควานตัดหญ้าเครือก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อควานกับแม่ควานก็ตัดหญ้าเครือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วจ้า ให้คุณยายกินหอบหนึ่งเลยนะคะ แม่ควานไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเอาขึ้นรถนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยนะคะ ตัดเสร็จก็รีบพากันออกมาเลยจ้ะ เพราะกลัวหญ้ามันจะเหี่ยวนะคะ
โอ้ เต็มสูบเลยวะ
นี่ ให้คุณยายได้กินแล้วนะคะ ก็ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะกลับมาถึงบ้านนะคะ เพราะว่าป่าหญ้าก็อยู่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะคะ
ได้ 10 กิโล ได้อยู่ 10 โล
หอดอยู่มั้ง ไกล
ว่า 10 กิโล
ยายก็จัดการสาวเข้าปากเลยนะคะ คุณยาย ทานให้อร่อยเด้อยาย กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ กราบขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของคุณยายดอกแก้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องทางยายดอกแก้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณยายดอกแก้วด้วยนะคะ แล้วนะคะ ติดตามรับชมคลิปหน้าของคุณยายได้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ